สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่งตุลาห้าแปดนะครับ โจทย์บอกว่าต้องการสร้างจำนวนห้าหลัก จากเลขโดด หนึ่ง สอง สาม โดยที่แต่ละหลักมีตัวเลขซ้ำกันได้ และจำนวนห้าหลักประกอบด้วยตัวเลขหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งหลัก ตัวเลขสองอย่างน้อยหนึ่งหลัก ตัวเลขสามอย่างมากสองหลัก จะมีจำนวนห้าหลักดังกล่าวได้ทั้งหมดกี่จำนวนนะครับ ข้อนี้ทำไงดี มันมีการกำหนดมาว่าเลขหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งตัวนะ เลขสองเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งตัว แต่เลขสามอย่างมากแค่สองตัวนะครับ ดังนั้นพี่แบงค์ค่อยๆแบ่งเคสแล้วกัน ก็คือเป็นเลขหนึ่ง ถ้าเป็นเลขหนึ่ง แล้วก็เป็นเลขสอง แล้วก็เลขสาม มาพี่แบงค์ลองมาแบ่งเคสก่อน มีแบ่งเป็นประเภทที่อะไรบ้าง ประเภทที่หนึ่งคือมีนี้หนึ่งตัว มีนี้หนึ่งตัว อันนี้มีสามตัวผิดไหม ผิดเลยนะ มันไม่ได้ เพราะตัวนี้มันอย่างมากแค่สองหลัก แปลว่าเคสนี้เกิดขึ้นไม่ได้ งั้นแปลว่าหนึ่งกับสองต้องมีอย่างอันใดอันหนึ่งที่มีสองตัวแน่ๆ ก็พี่แบงก์ก็บอกว่าตรงนี้สอง ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้สอง หรือตัวนี้หนึ่ง แต่ตัวนี้สอง แล้วตัวนี้สอง นะครับ หลังจากนั้นถ้าพี่แบงค์ งั้นพี่แบงค์คิดว่าไอ้ตัวนี้เป็นข้อจำกัดเลยแหละ ถ้าหากว่าเลขสามเป็นข้อจำกัด เพราะว่ามันมีอย่างมากสองหลัก เราบอกว่าเลขสามเปลี่ยนเป็น ถ้าเลขสามมีอย่างมากแค่หนึ่งตัวล่ะ ในที่นี้จะเกิดอะไรได้บ้าง แปลว่าเลขหนึ่งกับเลขสองอาจจะเป็นหนึ่ง สาม หรือเป็นสาม หนึ่ง ให้มันครบห้าหลักนะ หรืออาจจะเป็น หรืออาจจะเป็นสอง สอง ได้ไหมนะครับ แล้ว แล้วในเคสที่หกเพียงบอกว่า งั้นถ้าเลขสามมันไม่มีเลยล่ะ เลขสามเป็นศูนย์ตัว เลขหนึ่งกับเลขสองจะเป็นยังไง อาจจะเป็นหนึ่ง สี่ หรืออาจจะเป็นสี่ หนึ่ง นะครับ หรือกรณีที่แปดคืออาจจะเป็นสอง สาม แล้วกรณีเก้าก็คือเป็นสาม สอง จริงไหมสังเกตว่าอะไรที่มันเป็นคู่คู่พวกนี้นะ จริงๆแล้วพี่ยังจะบอกว่าเราอาจจะลดว่า เฮ้ย กรณีเนี้ยเราทำแค่อันเดียวแล้วเราคูณสองได้ไหม เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนแค่เลขสองกับเลขหนึ่งอ่ะ มันเปลี่ยนเป็นสองตัวกับเลขหนึ่ง เลขสอง หนึ่งตัวแค่นี้เอง ดังนั้นกรณีนี้พี่แบงก์ก็สามารถรวบแล้วทำเป็นคูณสองได้เช่นเดียวกัน กรณีนี้พี่แบงก์ก็รวบแล้วก็คูณสองได้ และเช่นเดียวกันกับกรณีนี้รวบแล้วคูณสองได้ แต่กรณีสอง สอง หนึ่ง คูณสองไม่ได้นะ โอเค งั้น งั้นมาเริ่มต้นละนะครับ มาเริ่มต้นคำนวณละ เอากรณีที่หนึ่งกับกรณีที่สองก่อน เลขหนึ่งมีอยู่สองตัว เลขสองมีอยู่ตัวหนึ่งแล้วเลขสามมีอยู่สองตัว เราก็สร้างเลขจำนวนได้เท่าไหร่จริงๆก็คือเหมือนกับว่า เรียงสับเปลี่ยนแล้วเป็นของซ้ำป่ะมีเลขหนึ่งอยู่สองตัวมีเลขสามอยู่สองตัว ก็คือเป็นห้า fac หารด้วยเลขหนึ่ง สองตัวก็คือสอง fac เลขสาม สองตัวก็คือสอง fac ถ้าคิดเลขนะครับ ห้า fac คือหนึ่งร้อยยี่สิบ สอง fac กับสอง fac รวมกันออกคูณกันออกมากลายเป็นสี่ แปลว่าตัวนี้ได้สามสิบ แต่กรณีที่หนึ่งและก็กรณีที่สองจะคิดในรูปแบบเดียวกันลองสังเกตดูสมมุตินะถ้าพี่แบงค์คิดกรณีนี้ให้ดูก็เป็นหนึ่ง สอง สองแล้วก็สาม สาม เพราะฉะนั้นมันก็เป็นห้า fac หารด้วยสอง fac แล้วก็สอง fac เช่นเดียวกันกับเมื่อกี้เลยแปลว่าจริงๆเมื่อกี้เราแค่ทำอันเดียวแล้วเราคูณสองได้เลยนะครับต่อไปนี้พี่แบงค์จะทำกรณีที่สาม สี่ หก เจ็ดแล้วก็แปด เก้าครั้งเดียวแล้วคูณสองเลยนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ กรณีที่หนึ่ง สอง ออกมาก็เลยได้หกสิบนะครับหลังจากคูณสองมาแล้ว ทีนี้ถัดมากรณีที่ สาม สี่ มีเลขหนึ่ง หนึ่งตัว เลขสอง สามตัวแล้วก็เลขสาม หนึ่งตัว มันก็เป็นห้า fac หารด้วยเลขสอง สามตัวก็คือของซ้ำสาม fac ป่ะครับ ห้า fac คือหนึ่งร้อยยี่สิบ สาม fac คือหก ออกมาก็คือกลายเป็นยี่สิบ แต่ถ้าคูณสองแล้วออกมาก็จะกลายเป็น สี่สิบ นะครับ หลังจากนั้น กรณีที่ห้าตัวนี้มันเป็นกรณีเดี่ยวนะงั้นพี่แบงค์ทำห้าอยู่ตรงนี้นะ มีเลขหนึ่งอยู่สองตัวเลขสองอยู่สองตัวแล้วเลขสามตัวเดียว งั้นมันก็คือห้า fac หารด้วยหนึ่ง fac ก็คือเออหนึ่งมีสองตัวก็คือสอง fac สองมีสองตัวก็คือสอง fac ออกมาก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบหารด้วยสี่ซึ่งก็คือสามสิบ แต่อันนี้ไม่ต้องคูณสองนะครับอันนี้ใช้ได้เลย แล้วกรณีที่หก เจ็ด มีเลขหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งมีเลขสองอยู่สี่ตัว เพราะฉะนั้นมันก็คือห้า fac หารด้วยสี่ fac ซึ่งก็คือกลายเป็นห้า นะครับ แล้วก็คือเหมือนตัดเลขธรรมดาเนาะได้ห้า แล้วถ้าเราคูณสองล่ะ พอเราคูณสองปั๊บ มันก็ออกมากลายเป็นสิบ นะครับนี่คือกรณีที่หก เจ็ด ถัดมากรณีที่แปดกับกรณีที่เก้านะครับตัวนี้ก็คือมีเลขหนึ่ง สองตัวแล้วก็มีเลขสามเออแล้วก็มีเลขสอง สามตัวนะครับหนึ่ง หนึ่ง สอง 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 เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็ได้เป็นห้า fac แล้วหารด้วยของซ้ำก็คือเลขหนึ่ง สองตัวก็คือสอง fac เลขสอง สามตัวก็คือสาม fac ถ้าคิดเลขกันออกมาห้า fac ก็คือได้หนึ่งร้อยยี่สิบ สอง fac ได้สอง สาม fac ได้หก หกตัดหนึ่งร้อยยี่สิบเหลือยี่สิบ สองตัดยี่สิบได้สี่ สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ออกมาได้สิบ หลังจากนั้นถ้าคูณสองออกมา ถ้าคูณสองออกมากลายเป็นเท่าไหร่ครับ ก็คือกลายเป็นยี่สิบ เพราะฉะนั้นพี่แบงค์เอาแต่ละตัวมาบวกกันเมื่อกี้หกสิบบวกสี่สิบกลายเป็นร้อยหนึ่ง สามสิบบวกยี่สิบก็กลายเป็นห้าสิบ ห้าสิบบวกอีกสิบก็เลยกลายเป็นหกสิบ เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยหกสิบป่ะครับคำตอบข้อนี้พี่แบงค์ตอบหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ก็พี่แบงค์สอนโดยใช้การแบ่งกรณีเป็นกรณีย่อยให้เห็นชัดๆนะ โดยใช้เลขสามเป็นตัว control ว่า เราจะเปลี่ยนแปลงยังไงได้บ้างนะครับ แล้วก็พยายามไล่ให้ละเอียดละกันนะครับ ตัวนี้ โอเค ตอบหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ